สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
บิ๊ก
วันนี้เราอยู่ที่แม็คโคร
แมคโครศรีนครินทร์
นะคะลินค่ะ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้นะคะเราจะมาซื้อของ มีร้านมากมายเลย
ซื้อ
จะไปดูถังน้ำแข็งค่ะ
โอเคครับงั้นเข้าไปกันเลยไปค่ะไป
แผนกเครื่องเขียน
มีอะไรบ้าง มีพวกดินสอเป็นชุดเลยค่ะ
ทุกคนค่ะเราจะมาดูสีไม้กันนะว่าอันไหนมันจะมีถูกบ้าง
ได้แล้ว
โอ้ ทำไมนี่ถูกจัง
สีพวกนี้คือถูก
นี่แหละ
อันนี้ขายยกแพ็คเลยค่ะเนี่ย139 บาท5 กล่องถูก6 กล่องอ่ะ139 บาทถูกมาก
ไม่ซื้อไปให้ลูก
เอาไหม
อันนี้ดีอันนี้ดีค่ะ
เอาไหมคะ เอาไหม
อันไหนลูกนี่เหรอ
นี่เอานี้ไหม
เออทำไมไม่ซื้อเนี่ยซื้อไปให้ลูกไว้
ถูก
อยากได้
ไปค่ะ
นี่ค่ะทุกคนคือเขามีไอถุงมือให้ใส่ด้วยนะคะ
ที่นี่เขามีนโยบายก็คือว่าป้องกันค่ะให้เราใส่ถุงมือด้วยเวลาเราหยิบจับอะไรเชื้อโรคจะได้ไม่ต้องเดิน พอเราออกจากที่ห้างปุ๊บเราก็ทิ้งถุงมือเลยค่ะ
เราเข้าแล้ว ถุงมือใหญ่ไปนิดนึง
ที่แมคโครเขาแจกถุงนะครับ เพราะว่าป้องกันเชื้อโรค
ถุงอะไรคะ
ถุงมือ
นี่ค่ะทุกคนเรานี่สั้นเกินไป
อ่า
มือสั้นเกินไป วันนี้จะพาไปดูถังน้ำแข็ง
ค่ะคุณแม่เราใส่แมสสองชั้นเลยอ่ะ
กันไว้กันไว้ค่ะ
ที่นี่คนเยอะจริงๆเลยนะคะ
คนเยอะค่ะมาครั้งแรกไหมคะที่นี่
เราก็เลยต้องใส่แมส
มาครั้งแรกใช่ไหมคะ
save ตัวหน่อยอ่ะคุณพ่อมาแล้วจ้า
อันนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้
มันคือ
อินทผลัมค่ะ
คืออะไรอะทุกคนเคยรู้
อินทผลัมโหนี่ของนำเข้า
ใช่
อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งโอ้
แตง
โอเคครับ
แตงโม
โอเค โอเคครับเสร็จแล้วเราก็จะไปไหนต่อไป
ออกไปข้างนอกกันค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดินไปดูก่อนค่ะ
ดูเลยโอเคครับ
ไป
โอเคครับ มาเจอถังแล้วนี่ถังที่เราจะเอา
ถังเราไว้ไปแช่น้ำแข็งเวลาแบบเรามีงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เก็บ น้ำแข็งได้นานหลายวันวันสองวันเนาะ
ประมาณ 2
ไม่ต้องละ
มันละลาย
วันได้
ไม่ต้องละเยอะ
นานมากเลยทุกคน
ไปเดินเข้าไปดู
ถุงมือเลย
นี่ไงแม่ปุ้ยนี่ไงถัง KPC นี่
ทีด้าระวังทีด้าอย่าโยก
นี่ ยี่ห้อเดียวกันแต่มันไม่มีสี
ไม่ราคาเท่ากันไหมน้ำเงินกับส้ม
990
อ๋อ
นี่ เป็นไง
กี่ลิตรคะตัวนี้
อันนี้น่าจะประมาณสัก15หรือ20นี่แหละ ที่ล็อกถัง
ใหญ่มาก
ไหน
เอาสักสีน้ำเงินไหมคะ
ข้างป้ายมันมีเขียนอยู่น่าจะ20 ลิตร
เอาเป็นสีน้ำเงินไหมทุกคน
อันนี้ดีแค่นี้เนาะไม่มี
เอาสีน้ำเงินไหม เพราะว่าสีน้ำเงินสวยกว่านะ
โอเค
เอาใส่เลยค่ะ
เอาสี น่าดี
ใส่ยัง
นี่ค่ะ ตัวนี้
อันนี้ก็ 40 ลิตร
40 ลิตร
ราคา 1,150ตัวนี้ อันนี้ก็ใหญ่
ก็หลักพันขึ้นนะคะประหยัด40
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้
บาทเลย
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่อันนี้ก็กำลังกระทัดรัดถ้าใช้พกพาไปไหนมาไหนง่าย
ตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามีตัวล็อก
มีที่ล็อกถังตัวนี้เนี่ย
นี่ทุกคน ประหยัด400ของเยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะเราอยู่ที่แมคโคร สาขาอะไรนะ
ศรีนครินทร์ค่ะ ดูทีด้ารออยู่เดี๋ยวรถไปเดินไปดูข้างในก่อนค่ะ
โอเคสรุปแล้วปุ้ยเอา
ได้มาแล้วค่ะ สรุปบ้านเราเอาอันนี้ของเรา
อันนี้กี่ลิตร
อันนี้25 ลิตรค่ะ
25 ลิตรแล้วของลุงอู๊ดอ่ะ
ของลูกจะเป็นตัวนี้
นี่ค่ะของลุงโอ๊ต
นะ
40 ลิตร
นี่ให้ทีด้านั่งเลยที่
คุณใส่แบตซี่ได้เลยจ้า
เหรอ
อันนี้ก็ต้องตะแคงหน่อยนะของเรา
อันนี้ของเรา
อาจจะเล็กกว่าค่ะ15 ลิตร
อ๋อโอเคครับ
ไอ้25 ลิตรอะไรมาดู
รถแมคโคร
โอ้
รถขน
นี่ทำไมนั่งเท่จังเลยเนี่ย
ของใช่ปะ
นั่งเท่เลย โอเค
เป็นไงกันบ้างคะคุณแม่
มาแมคโครค่ะรอป้าป๋าอยู่
คุณพ่อกำลังไปซื้อเอ็นหมู
ใช่ค่ะ
นี่ก็มีของมากมายเลยค่ะ
นี่ก็
ขอแค่นี้ก่อนเนาะ
พอแค่นี้ได้แล้วได้ของที่ตามหาเป็น
เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไป
ถังเก็บน้ำแข็งความเย็น วันนี้ก็จัดมาแล้ว1ใบก็เดี๋ยวยังไงก็เอาไปใช้กันแต่รับประกันว่านี้ดีแน่นอน ครับก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับบ๊ายบายทีด้าบ๊ายบาย